เอาเป็นว่าเรือเที่ยวนี้ ข้าบอกเลย
ว่ายังไง
อย่างน้อยๆเนี่ย ต้องมีคนกำชัยแน่นอน จะให้เสมอเป็นไปไม่ได้ข้าไม่เชื่อไม่ไม่ข้าไม่เชื่อ
อ่า พี่น้องบ้านสว่างอาการเป็นยังไง บอกหมอสิ
สบายดีค่ะ สบายมากสบายมากค่ะ
เออความดันสูงไปนั่งรอพักประมาณสิบห้านาทีแล้วมาวัดความดันใหม่
จัน หัวหน้า
จ้า
ถ้าสมมติว่ามันเกินขอบเขตนี่อย่าให้นั่งพักให้นั่งกรี๊ดได้บ่ครับ สิกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดคักๆเลยค่ะ
เอาที่สบายใจซะครับอาจารย์
ว่าเอาที่
เอา
สบาย
ออกออกออกมา
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับมาดูเรือเที่ยวนี้ครับรอบคุยสายครับเอาที่หนึ่งสายเอพบกับที่สองในสายที่หนึ่งในสายบีสายบีกับสายเจอกันครับเที่ยวนี้ไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เห็นแล้วไม่สั่งมาหกขาแทงระเบิดกันเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีเอาละเว้ยเที่ยวนี้ใหญ่ฟัดใหญ่ใหญ่ฟัดใหญ่ในเที่ยวนี้มาดูสิว่าเจ้าปุยพุทธนาคาร่องน้ำสีแดงมาเจอกับพรพ่อภูดินร่องน้ำสีน้ำเงินมาเจอว่าเที่ยวนี้ใครแพ้นั้นมีโอกาสแม่ หลุดกันเลยทีเดียวเอาเลยตอนนี้ผู้กีสูสีดูดิหัวมีหัวถ่ายเพียงใต้ใส่กันมาแบบเจ็บๆไม่มีใครยอมไปแล้วจ้าปูคอไม่ยอมจ้าปูคอไม่ยอมพอได้ปูปูดินก็ไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเอายังไงลงพายแบบเต็มไม้ช่วงยาวสาวลึกเปิดสึกเปิดใจใส่เต็มทีบนก็มีตีกันมาที่ดูที่ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวละจ้า
เอาละเว้ยเร็วทันใจไว้ทันจ้ามาดูช่วงภาคบ่ายกันท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใส่กันมาแบบคู่กี้สูสีหัวที่หัวแล้วตอนนี้ยังสนั่นหวั่นไหวกุดจงอางเราเลยเอาละวะลงน้ำแดงว่ายังไงครับตอนนี้กำลังเปิดแผลขึ้นมาแล้วเจ้าปู่พิพุทธนาคาลงน้ำน้ำเงินผลพ่อภูดินเอาละสิใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมถือว่าไม่ธรรมดาใส่กันมาแบบระเบิดเถิดที่มาขวัญกระเจิงกระจังที่เดียวพุ่งมาสู่เกมเต็มแรงว่าไงพรปู่ไปพุทธนาคาเริ่มขยับเริ่มขยับเริ่มขยับเริ่มยัดเยียดความพ่ายแพ้กับพรพ่อปุรินพรพ่อปุรินเริ่มปีนออกมาพรพ่อปุรินเริ่มปีนเริ่มเบียดตีเริ่มเบียดตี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 ขึ้นมาแล้วจ้า
หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายลงมาถ่ายดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่ครับตอนนี้เจ้าปู่พุทธราคาพยายามฉีกตัวหนีออกมาก่อนแล้วจะไปตลอดปลอดภัยหรือไม่เพราะว่าพระบูดินไล่ประกบกอดเขาหอมแก้มแถมด้วยราวีไม่ยอมหรอกนะไล่มาแบบชนิดที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวตาต่อตาปลายต่อไปเจ้าปู่หนีมาออกมาเจ้าปู่หนีออกมาพระบูดินเบียดมาเบียดมาเบียดมาและทั้งสองลำก็ปลดเกียร์ว่างวางพายหงายมือและสุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
ขอเสียงตบมือให้พี่น้องชาวเรือทั้งคู่เลยครับ โอ้สุดยอดครับ
เพื่อที่สมใจพี่น้องบ้านสว่าง พี่น้องชาวเรือนะครับลำ ที่ชนะนะครับมาตรวจ นะครับหลักฐานวัตถุคุณสมบัติด้วยนะครับประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบพายสายเที่ยวแรกนะครับประเภทถ้วยกอ ระหว่างเจ้าปู่พุทธนาคา ร่องน้ำสีแดงครับพบกับพรพระภูดินร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับผลการแข่งขันครับเป็นเรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเจ้าปู่พุทธนาคาเป็นฝ่ายชนะครับ
มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าเที่ยวนี้รับกลับสายน้ำประเภทถ้วยของกับพี่น้องก็มาจับตามองกับเรือเที่ยวนี้เพราะว่าเก่งเจอเฮงใจฟัดใจกับใจสั่งมาเกิดไม่ว่าจะเป็นเจ้าปู่พุทธนาคาพยัคฆ์ร้ายจากกุจงอางวันนี้ต้องมาเจอกับพรพ่อภูดินพยัคฆ์ร้ายจากบ้านบึงศรีสะเกษเก็บยาน้ำเอาละไว้ตัวนี้เริ่มใส่กันมาจนที่ว่าสายน้ำแต่กระสานสารเสนกระดอนกระเด็นไปสองฝากฝั่งเลยทีเดียวคู่ขี้สูสีดูดีหัวเพียงหัวท้ายเพียงแต่จงจับกันมาจนที่ว่าออกกันมาทีละคือซึบกันมาทีละศอกออกกันมาทีละวาเล่นสายคงขาแต่กระสานสารเสนเลยทีเดียวละจ้า
เอาละเว้ยอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดครับท่านผู้ชมเอาแล้วว่าแล้วก็ใส่กันมาแบบคู่ขี้สูสีหัวเพียงหัวพายเพียงท้ายพายต่อพายใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอดูดีๆครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าเที่ยวนี้เป็นการสลับล่องน้ำครับท่านผู้ชมพอสลับสับเปลี่ยนแล้วแม่จะพลิกชนะหรือไม่สลับพรพ่อผู้ดินจะเอาไปกินหรือเปล่าสำหรับทีมงานของปู่พิพุทธนาคาเอาแล้วเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียดเริ่มสี่เริ่มขยับขยี้ปีกันมาโอ้โหมาถึงเส้นนี้ทีไรนักพากหัวใจจะวายตายทุกทีเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียดเริ่มสี่เริ่มบี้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 มาแล้วจ้า
เอาละครับจะบี้จะไล่จะบดจะเบียดยังไงตอนนี้เจ้าปู่ก็บอกว่าไม่ยอมแน่นอนเพราะชนะเที่ยวนี้มีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ถ้าแพ้ก็มีเที่ยวสามหลวงพ่อภูดินหลวงพ่อภูดินก็ไม่ยอมเช่นกันทีมงานก็ผ่อนพระแก้วรู้แล้วแต่หนาวจะเอายังไงเอาละไว้เอาละว่าตอนนี้โคกีสูสีดูดีบี้เข้ามาเจ้าปู่นี้เจ้าปู่ดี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 เจ้าปู่นี้มาเจ้าปู่นี้มาพอพ่อภูดินไล่บี้จะมาบี้เข้ามาบี้เข้ามาพ่อภูดินจะเป็นยังไงบี้มาแล้
เอาละครับสุดท้ายปลายเป๊ะว่ายังไงก็ท่านผู้ชมแล้วตอนนี้สีใบทั้งคู่ก็ปลดเกียร์ว่างทางพายปลายมือเข้าเส้น
ว ใช่
พี่น้องบ้านสว่างไปใส่เบิร์ดครับ ขอเสียงเฮ่เล็กน้อยนะครับ ขอเสียงเฮ่นะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือรอบสลับสายน้ำของเรือประเภทถ้วยกอ ระหว่างเรือเจ้าปู่ร่องน้ำสี่